พบกันอีกครั้งหนึ่งกับ It's Ok to be Different Season 3 นะครับ เราพยายามที่จะพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมให้น้องที่มีภาวะออทิซึมเนี่ยนะครับ ได้ช่วยเหลือตนเอง การแต่งกายและการใช้ชีวิตประจำวัน ความสามารถของเด็กเนี่ยไม่ได้อยู่แค่การช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน แต่เขาสามารถมาต่อยอดในการทำงานได้ด้วย ที่ผ่านมามูลนิธิออทิสติกไทยเนี่ยก็สนับสนุนให้ชมรมผู้ปกครองเนี่ยจัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพในชุมชน ก็จะมีน้องๆกลุ่มหนึ่งที่มีความสามารถในเรื่องของการตัดเย็บฝึกในเรื่องของการประสานสัมพันธ์ระหว่างตากับมือนะครับ ใครจะเชื่อว่าเด็กเราเย็บผ้าได้ แต่วันนี้เนี่ยถึงขั้นกับออกแบบผ้าทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วล่าสุดเยาวชนกลุ่มหนึ่งชื่อว่า Alex and the Gang นะครับ ซึ่งทำงานอยู่ภายใต้แบรนด์ของ Art Story by Autistic Thai ก็ได้มีการออกแบบลวดลาย ก็จะมีดีไซเนอร์ช่วยร่วมออกแบบเป็นชุดต่างๆ สุดท้ายเราก็ได้มีการจัดงานเดินแบบที่ออกแบบผลิตภัณฑ์ จากฝีมือลายเส้น จากฝีมือภาพของน้องอเล็กและเดอะแก๊งนะครับ ซึ่งอันนี้นับว่าเป็นแรงบันดาลใจ วันนี้เราจะมาพบปะพูดคุยกับเยาวชน แล้วก็ครอบครัวที่ทำงานเรื่องนี้กันในระดับพื้นที่ครับ
ผมอยากจะบอกให้สังคมได้รับทราบว่า บุคคลออทิสติกสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ คนในสังคมควรให้โอกาสควรเรียนรู้ ควรจับมือและก้าวไปด้วยกันกับคนออทิสติกครับ It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร
เด็กออทิสติกไทย ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก จังหวัดชุมพร
ชุมพร
นี่คือ สถานที่สำคัญที่สร้างสรรค์ผลงานของเด็กออทิสติก การเย็บผ้าการสร้างแบรนด์การเย็บเสื้อผ้า นี่คือเขาสามารถดีไซน์ให้รู้ว่าบุคคลออทิสติกเนี่ย แต่งตัวเองก็เป็นนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะฮะเริ่มต้นจากอะไรขึ้นมา
เริ่มต้นจากเราได้โครงการอาชีพเย็บผ้าจากสมาคมค่ะ ให้ผู้ปกครองกับเด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้ฝึกอาชีพในการเย็บผ้า
อืม ครับ อ๋อ
ตอนแรกเราก็เน้นไปที่ผู้ปกครองเพราะว่าคิดว่าเด็กออทิสติกเนี่ยอาจจะไม่สามารถเย็บผ้าได้
ครับ
ค่ะเพราะว่ามันต้องใช้ทักษะ
ครับ
แต่ตอนที่มาฝึกอะค่ะปรากฏว่าเด็กออทิสติกเนี่ยเย็บผ้าได้เก่งมากค่ะ แล้วก็เย็บได้ก่อนใช่ได้เย็บได้ก่อนผู้ปกครองอีกค่ะ
เก่งกว่าผู้ปกครอง โอ้โหท่านผู้ชมนี่คือความสามารถที่ซ่อนเร้นเอาไว้
ใช่
นะครับ เราจัดระบบวิธีการนะครับ ให้น้องยังไง
คือหลังจากที่ได้โครงการมาแล้วก็รู้ว่าน้องเย็บผ้าได้
ครับ
ก็เลยต่อเนื่องด้วยการหาจักรมา ก็มาฝึกให้น้องๆได้
อืม อืม
ออกแบบ เริ่มจากการวาดแบบ
อืม อืม
เย็บให้ตรงกับแบบ
อืม
ใส่สายกระเป๋า แล้วก็ต่อมาก็คือให้เขามีแบรนด์เป็นของตัวเองค่ะ
อืม
นอกจากนั้นก็มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย
อ่ะ
ซึ่งจะให้เขาฝึกทำเพื่อเขาจะรู้ว่ามีต้นทุนเท่าไหร่
อืมแล้ว
แล้วก็ได้กำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม แล้วเราส่งเสริมการขายให้เด็กยังไง
เรามีการพาเด็กๆไปออกตลาดนัดค่ะ
อืม
ขายของด้วยจัดออกบูธขายสินค้าที่เด็กๆทำเอง
เออ เออ น้องอัดนะครับเป็นต้นเรื่องในความสามารถเลย
ค่ะ ค่ะ
ในการเย็บผ้านะครับ
ค่ะ
จนสร้างแบรนด์ตัวเอง ดีไซน์เสื้อขึ้นมา น้องอัดชอบเย็บผ้าไหมลูกชอบเย็บเสื้อไหมชอบเนอะนะชอบ เราทำมานานยังลูกนานยัง
ก็ก่อนโควิดระบาดมั้งครับ
ก่อนโควิดระบาดก็ประมาณ3 ปีแล้วมากกว่า3
ค่ะ
ปี
ใช่ค่ะ
ขอเอาผลงานมาดูหน่อยแล้ว
วันนี้ถือผลงานหน่อย
อ๋อ อันนี้เป็นผ้าทัชสกรีนมาแล้วก็มาตัด แกะดูได้ไหมแกะดูได้ไหมแกะดูได้นะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
แกะดูนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นเย็บถุง
ใช่ค่ะถุงผ้าค่ะ
นะครับเย็บถุงผ้าเลยนะครับ ถุงผ้า แล้วมีพวกเป็นเสื้ออะไรมีไหมหรือว่าเป็นถุง
อันนี้ไม่ได้เอามาค่ะเขา
อ๋อ นะครับ เป็นเสื้อก็มีนะครับ
ค่ะเสื้อของเขาจะเป็นเสื้อพิมพ์ใบไม้ค่ะ
เป็นเสื้อก็
ที่เขาทำคือทำเป็นพิมพ์ใบไม้ที่เขาบอกเอามาเพ้นท์คือเขาพิมพ์ใบไม้
อ๋อ เป็นพิมพ์ใบไม้พิมพ์ใบไม้นะครับโอ้สวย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 นอกจากน้องอัดแล้วครู
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรายังมีน้องอะไรอีก
ค่ะ น้องคิวใช่ค่ะ
น้องคิว น้องคิวทำอะไรเอ่ยวันนี้
เย็บกระเป๋าครับ
เย็บกระเป๋า น้องคิวทำนานยังลูก
นานแล้วครับ
นะครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทางด้านของชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดชุมพรเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ผลงานตัวนี้เข้ามาได้ และท่านผู้ชมรู้ไหมว่าทางด้านของผู้ปกครองเด็กแต่ละคนเนี่ยเขามีความรู้สึกไงที่เด็กเขาเนี่ยได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาถึงขนาดนี้
ค่ะ
นะครับอ่ะเราไปคุยกับผู้ปกครองกันท่านผู้ชมไปครับ พอเข้ามาที่ชมรมเป็นไงบ้างแม่
ก็น้องดีขึ้นได้
ดีขึ้นเลยนะ
ได้
ชมรมเขามีเครื่องมือมีวิธีการใช่ไหม
ก็ มาเจอเพื่อนเจ
อืม
อหลากหลาย
ใช่ อ่ะแล้วคิวรู้ตัวเองว่าชอบเย็บผ้าทำอะไรลูก
อืม
หรือว่าเขาให้ทำก็คือทำไปก่อน
ทำก่อนใช่
ใช่ไหมเขาให้ทำก็ทำไป แต่ทำไปทำมาเราเกิดทำได้ขึ้นมาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เราทำได้ขึ้นมากลายเป็นสนุกเลยคราวนี้สนุกเลยเนาะ ท่านผู้ชมดูแบบผมสิ เขาก็ไม่มีอะไรเลย คือให้ทำอะไรก็ทำสามารถทำงานได้ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ได้ช่วยเหลือชมรมได้สามารถสร้างงานให้กับชมรมได้ทุกอย่างทำได้หมด นี่คือบทพิสูจน์ว่าน้องเองครอบครัวเอง สามารถอยู่ร่วมกับสังคมนี้ได้เป็นหนึ่งของสังคมอีกหนึ่ง ผลงานของเรา สวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านเองเนี่ย นำนโยบายจากภาครัฐลงมาบริหารจัดการยังไงครับ กับบุคคลออทิสติกเหล่านี้ครับผม
คนพิการที่เป็นออทิสติกเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องพัฒนากลุ่มนี้นะคะ
ครับ ครับ
และก็ครอบครัวเขาให้สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้ แล้วก็มีอาชีพมีรายได้ทางกระทรวง
ครับ
และก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
ครับ
ที่บอกว่าในเรื่องของการจ้างงานคนพิการเป็นสิ่งสำคัญ ก็จะรับนโยบายในส่วนตรงนี้ค่ะ มาขับเคลื่อนงานในพื้นที่อีกทีหนึ่ง
เราจะเห็นว่าผู้พิการเหล่านี้เด็กพิเศษเหล่านี้โดยเฉพาะบุคคลออทิสติกเนี่ยเขามีความสามารถ
ค่ะ ใช
ในความสามารถในการที่ทำกิจกรรมต่างๆ
่
หรือว่าการสร้างอาชีพของเขา ยกตัวอย่างนะครับเรื่องของการเย็บผ้า
ค่ะ
การเป็นดีไซเนอร์ คือบางทีบุคคลเหล่านี้จะมาเปิดกิจการของตัวเองทำธุรกิจตัวเองเนี่ยมันต้องใช้ทุนทรัพย์
ใช่
ตรงนี้เรามีในเรื่องของการ support ช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ไหม
ในส่วนตรงนี้ค่ะก็จะมีเงินของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในเรื่องของการกู้ออทิสติกก็จะมีปัญหานิดนึงที่เป็นช่องว่างว่าเขาไม่สามารถทำสัญญาตัวนี้ได้
ครับ
ก็พ่อแม่ผู้ปกครองตรงนี้จะเป็นการยื่นกู้แทน
อืม
แล้วก็น้องๆก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพร่วมกับครอบครัวได้
อืม
ก็จะมีในเรื่องของการส่งเสริมให้ความรู้ในการฝึกทักษะด้านอาชีพนะคะ
ครับ
ให้กับน้องๆเพื่อเขาสามารถที่จะประกอบอาชีพเองได้
อืม
แล้วก็ร่วมกับครอบครัว ก็ส่วนนี้ก็สามารถที่จะเป็นรายได้เสริมในครอบครัวได้ค่ะ
อืม นะครับนี่คือความการันตีจากบุคคลในภาครัฐบาลที่จะดูแลบุคคลออทิสติกเหล่านี้
น่า ค่ะ
ขอบคุณมากครับท่าน
ได้
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ผลงานของเด็กออทิสติก โดยเฉพาะน้องอเล็กนะครับซึ่งถือว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถ แล้วก็แก๊งก็หมายถึงตัวกลุ่มของศิลปิน Art Story นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยมีศักยภาพในการสร้างสรรค์งานศิลปะ แล้วก็แปลงมาสู่ผลิตภัณฑ์นะครับ เด็กออทิสติกเนี่ยมีศักยภาพนะครับแล้วก็พัฒนาได้ไร้ขีดจำกัดนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ที่เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมเนี่ยมีความสุขได้ครับ เราเคยเห็นนะครับในแบรนด์ต่างประเทศที่น้องที่เป็นคนพิเศษเนี่ยออกแบบแล้วก็ดังไปทั่วโลก เราก็คาดหวังเช่นเดียวกันครับว่าแบรนด์ของ Alex and the Gang และ Art Story by Autistic Thai และงานของเด็กออทิสติกในชุมชนเนี่ยก็คงได้มีโอกาสทำการตลาดขยายไปยังประเทศต่างๆ ก็อยากจะเชิญชวนนักออกแบบนักดีไซเนอร์นะครับ ถ้าอยากจะสนับสนุนก็มาทำงานร่วมมือกัน เพราะว่าหลักการทำงานแบบ partnership หลักการทำงานแบบสนับสนุนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ การยกระดับคุณภาพชีวิตเนี่ยเป็นเป้าหมายของการพัฒนา งานด้านออทิสติกและเด็กพิเศษของมูลนิธิอยู่แล้ว อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่มาจากฝีมือของกลุ่มเปราะบางเหล่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้คือการสร้างรายได้สร้างอาชีพที่ยั่งยืนแล้วที่สำคัญเป็นความภูมิใจ เพราะว่าผลงานของเขาเนี่ยประชาชนได้นำไปใช้สำหรับวันนี้เราก็คงพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
เส้นทางใครหนอใครกำหนด ต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ชีวิตมันช่างแสนไกล ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดีกว่า